You join our protection team. We've got
หลักการและวิธีการการตั้งคำถามเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนตรงประเด็น
And the Home Secretary
การตั้ง คำถามที่ดีเป็นทักษะสำคัญที่มีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การทำงาน
Security well before I was
การแก้ปัญหาหรือแม้แต่การสื่อสารทั่วไปการตั้งคำถามที่ดีจะช่วยให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ตรงประเด็น
Release.
และนำไปวิเคราะห์ต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Thank you for providing access to your device
หลักการ ของการตั้งคำถามที่ดีมีดังนี้
We have to do for an initial examination.
ชัดเจน
Now,
คำถามควรสื่อความหมายได้ตรงประเด็น
just location.
เข้าใจง่ายไม่คลุมเครือหรือตีความได้หลายแง่มุม
When you turned off your mobile phone,
เจาะจง คำถามควรระบุ ประเด็นที่ต้องการทราบอย่างเฉพาะเจาะจง
Why is that, David?
ไม่กว้างเกินไป
Can you be disturbed?
วัดผลได้ คำถามควรมีคำตอบที่วัด ผลได้ตรวจสอบ
Already attempt is to deactivate the phone's G P S so movements can't be tracked.
ได้ เกี่ยวข้องคำถามควรเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่กำลัง พูดคุย
Carrying out a search on the Home Secretary's phone and then voting
กระตุ้น ความคิด คำถามควรกระตุ้นให้ผู้ตอบคิดวิเคราะห์ หาคำตอบด้วยตัวเอง สุภาพคำถาม
Your duty is to protect the reputation of Elizabeth
ควรใช้ภาษาที่สุภาพเรียบร้อยแสดงความเคารพต่อ ผู้ตอบ
What were you curious about?
วิธีการการตั้งคำถามที่ดีมีดังนี้ ตั้งคำถามปลายเปิด คำถามปลายเปิดช่วยให้ผู้ตอบมีอิสระในการให้คำตอบ แสดงความคิดเห็นและข้อมูล
David,
ตั้งคำถามปลายปิด คำถามปลายปิดช่วยให้ได้คำตอบที่ชัดเจนตรงประเด็น
why did you
ตั้งคำถามเชิงเปรียบเทียบ คำถามเชิงเปรียบเทียบช่วยให้ผู้ตอบเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ หาความแตก ต่าง
I was with the Home Secretary.
ตั้งคำถามเชิงสมมุติ คำถามเชิงสมมุติช่วยให้ผู้ตอบคิดวิเคราะห์หาคำตอบในสถานการณ์สมมุติ ตั้งคำถามเชิงสาเหตุ คำถามเชิงสาเหตุช่วยให้ผู้ตอบหาสาเหตุของปัญหา
Not harm, sir.
ตั้งคำถามชี้แจง คำถามชี้แจงช่วยให้ผู้ตอบขยายความอธิบายเพิ่มเติม
Just wanted to be alone.
ตัวอย่างการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์และสังเคราะห์
Inquiry into access to your phone by someone you were the last police officer
หนึ่ง คดีฆาตกรรมนี้มีอะไรน่าสงสัยบ้าง สอง ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อยอดขายของบริษัทในไตรมาสนี้ สาม ข้อดีและข้อเสียของการใช้ระบบ อี อาร์ พี ในการจัดการธุรกิจมีอะไรบ้าง
Your mind
สี่ หากเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้
before
คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไร ห้า คุณคิดว่าโลกจะเป็นอย่างไร ในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า
In the search
เทคนิคการตั้งคำถามเพิ่มเติม การใช้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who ใคร What อะไร When เมื่อไหร่ Where ที่ไหน Why ทำไม How อย่างไร การใช้ brainstorming ระดมความคิดหาคำถามที่หลากหลาย การใช้ questioning grid จัดกลุ่มคำถามตามประเภท การใช้ active listening ตั้งใจฟังคำตอบถามคำถามเพิ่มเติม
Sorry.
การตั้งคำถามที่ดีเป็นกุญแจสำคัญในการเรียนรู้คิดวิเคราะห์และหาคำตอบฝึกฝนการตั้งคำถามบ่อยๆ จะช่วยให้คุณมีทักษะการคิดที่เฉียบคม และสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
After you hung up on me.